สวัสดีครับ คลาสบอลวันนี้จะพาทุกท่านย้อนไปชมลูกยิงฟรีคิกสุดสวยจากสุธี สุขสมกิจ ที่บรรจงยิงใส่คู่ปรับตลอดกาลอย่างทีมชาติเวียดนาม โดยย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทีมชาติไทยภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างปีเตอร์ลีด พบกับทีมชาติเวียดนาม ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ รอบแบ่งกลุ่ม โดยในจังหวะนี้ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยโดนผู้เล่นเวียดนามทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษ แต่กว่าที่จะได้ยิงก็วุ่นวายกันนานพอสมควร เนื่องจากผู้เล่นเวียดนามไม่ค่อยพอใจคำตัดสินของกรรมการ แถมยังป่วนนักเตะทีมชาติไทยของเราอีกด้วย ความวุ่นวายและลูกยิงจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ
ณัฐพรโยนอ่ะครับเก็บได้ ซ้ายมาโดนกระดกแล้วเข้าเอาแล้วครับมาฟาวครับฟานวันเทียมจังหวะที่ธีรเทพจะกระดกหลบนะครับแล้วโดนยันเข้าไปมาน่าสนใจครับระยะนี้ดูครับ
ครับรอดักจังหวะสองนะครับพักอกแล้วมาหนักนะครับมาจังหวะนี้คือเข้ามาหนักนะครับผู้ตัดสินชาวสิงคโปร์อับดุลบาซีให้ฟาวล์อ่าครับคุณยิงฟรีคิกของไทยดัสกรทองเหลา
อ้าวว่าผู้เล่นเวียดนามไปถูก
ไปถูกตัวผู้ตัดสินไม่ได้นะครับโอ้นี่เดี๋ยวเป็นเรื่องครับเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ตัวผู้ตัดสิน โอ้ ทีมไทยออกมาแล้วครับไม่เกี่ยวครับทีมไทยไม่ยุ่ง
โอ้แล้วแม่ฮือกันไปทั้งกลุ่มเลยครับแม่เล
อ๋อสองคนครับ
ครับแม่แล้วเลคองวินหัวหน้าทีมหมายเลขสิบสองครับเหงียนมินฟงต้องมาชี้แจงครับ
ว่าเป็นเลคองวินนะครับโดนเตือนโดนเตือนแบบอย่างเป็นทางการนะครับกับหัวหน้าทีมเย็นมินฟง
อ้าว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 แม่ดัสอ้าวแม่ดัสกรทองเหลาสุธีสุขสมกิจอยู่ที่ผู้ตัดสินครับตอนนี้อยู่ที่ผู้ตัดสินครับเพราะว่านักเตะทั้งสองทีมเนี่ยเริ่มมีปัญหากันผู้ตัดสินชาวสิงคโปร์โอ้ย
ดัสกร อ้าว คือดัสกรนี่ต้องบอกว่าพูดเวียดนามได้บ้างนะครับก็เล่นเวียดนามว่า
อ้าวอ้าวชลทิศครับชลทิศโอ้โหท่าทางเอาเรื่องครับชลทิศจันทคามเซนเตอร์ฮาฟของไทยครับมาดูครับผู้ตัดสินเซ็งเลย
ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ต้องลงมา
อ่าแมตธีรเทพต้องพยายามบอกให้หยุดเลยครับธีรเทพเข้าไปเน่เน่เน่ครับปีเตอร์ลีดคือไม่มีผลนะครับไม่มีผลดีต่อทีมนะครับทำแบบนี้เรากำลังจะได้ยิงฟรีคิกเพราะคนที่หงุดหงิดต้องเป็นเวียดนามนะครับเราไม่ควรเข้าไปมีแล้วนะครับมาแล้วแม่เหงียนมินฟง
ถ้าเราต้องไม่ไปยุ่งไม่ต้องไปกินแดนตั้งบอลไม่ต้องกินแดนนะครับอ้าว
โด ครับ โดนจนได้ครับเหงียนเวียดทังครับศูนย์หน้าของเวียดนาม คือลักษณะเหมือนว่าลูกบอลตั้งไม่ตรงจุดเพราะว่านักเตะเวียดนามก็พยายามเข้ามานะครับขยับให้มันล้ำออกมาอีกครับดัสกรก็ไม่ยอมครับของไทยก็ไม่ยอมคือมาเหมือนมาเขี่ยบอลทิ้งไปจากจุดที่ฟาวล์
ก็จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับผู้ตัดสินก็ต้องจำจุดได้นะครับ
ครับ น่า จอมนักเตะที่ยิงฟรีคิกที่แม่นยำอีกคนหนึ่งของไทยก็คือตะวันศรีปานนี่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์นะครับในวันที่สิบสองนี้ครับสิบสองธันวาคม
ก็เคยมาเป็นผู้ช่วยปีเตอร์ริดอยู่ในระยะแรกนะครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องให้ดัสกรทองเหลาครับ
แล้วถ้าเท้าซ้ายนะครับเท้าซ้ายก็มีสุธีสุขสมกิจนะครับ
ครับ ครับ
กำแพงยังไม่ถึงสิบหลามาหยุดไปร่วมๆ สามสี่ นาทีแล้ว
ครับ มีสุชาวไปอยู่ในกำแพงด้วยนะครับสุชาวนุชนุ่ม
มาผู้ตัดสินอับดุลมาเซียวันนี้เหนื่อยมากครับ
ต้องเด็ดขาดนะครับผู้ตัดสินต้องเด็ดขาดครับ
พูดด้วยแล้วทำตาดุด้วยนะครับ
ครับ
อับดุลมาเซีย
บอกให้ move ให้เคลื่อนลงไปครับอ้าวอ้าวมา
เดี๋ยวมีโดนอีกครับใบเหลืองนี่โดนไปแล้วหนึ่งครับเหงียนเวียดทาง
ครับ
ว่าตำแหน่งที่ได้ฟาวล์เท้าซ้ายก็ได้เท้าขวาก็ดีนะครับ
ครับ แต่ว่าดัสกรเสาแรกก็เปิดครับสักโค้งอ้อมกำแพงอ้าวโดนครับ
โดน
โดนนี่ครับ
ว่าเป็นฟาร์ม
เกมหยุดไปห้านาทีครับ
ฟาร์มตะลวงครับโดนอีกคนหนึ่ง
โอ้ย มา ตัวเล็กกับเพื่อนเลยครับแบ็คขวาของเวียดนาม นี่โดนเพื่อนไหว้ครับโอ้โห เอาเรื่องครับ
ยี่สิบสามหลาครับยี่สิบสี่หลายี่สิบสามถึงยี่สิบสี่หลาครับ ค่อนข้างกลางประตู
ครับเสาแรกนี่มุมเปิดกว้างครับซึ่งถ้าข้ามกำแพงได้ครับดัสกร มีโอกาสครับผู้รักษาประตูขยับไปเสาสอง
ต้องดูนะครับลูกสูตรลูกนิ่งของทีมไทย
มาครับ อ่าต้องยืนกันเสาแรกให้เลยครับผู้เล่นเวียดนาม
ถอยลงไปไม่ล้ำหน้าครับ
ดูครับไปกดดันครับ
ครับผู้เล่นทีมไทยไปแล้วไม่ล้ำหน้า ว่าจะวิ่งสวนออกมา ถ้าเท้าซ้ายนี่สุธีนะครับ สุธียิงอ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับนี่แหละครับสุธีสุขสมจิตครับเท้าซ้าย
โอ้โห นิ่งไปเลยครับผู้รักษาประตูดุงฮองซอนครับ
คือถ้ายืนอยู่ตรงนั้นนี่ไม่แน่ครับกองหลังครับเพราะว่า
ที่ถอยหลังไปนั้นน่าจะมงได้นะครับสกัดได้แต่ว่า
ครับ ครับ น่าจะกดน่าจะกดดัน คนยิงของไทยได้แต่ว่าขยับขึ้นมาครับแล้วสุธียิงด้วยเท้าซ้ายครับสวยงามมากครับ นี่เล่นอาชีพอยู่ในสิงคโปร์ครับสุธีดูครับ ได้จังหวะ ปั่นซ้ายสวยครับนั่นแหละครับเขายืนขยับออกมา ขยับออกมาครับหมายเลขยี่สิบสองฟาร์มวันเทียม
คือเดิมนั้นเขาถอยไปแต่ว่ามีผู้เล่นทีมไทยนั้นไปไปอยู่ใกล้นะครับไปบีบทำให้ต้องมาประกบ
เดิมอยู่ที่เสาครับ ไปบีบครับไปบีบเพราะว่า